วันนี้เลยครับงานฉลองมงคลคอนเซปต์งานยางาก็จะเป็นเอ็กซิบิชันนะคะวันนี้อยากชวนทุกคนไปเหมือนอน o เตอร์แลนด์ค่ะอนาเตอร์แลนด์วดดิ้งเหมือนแบบอยากนำทุกคนพาไปสู่โลกแห่งความรักที่เหนือจินตนาการของในกำนดเวรอปะเวอร์มากไหนเล่าสิว่าทำไมต้องเป็นอน o เตอร์ก็เพราะว่าคำว่าอน o เตอร์อะค่ะมาจาก อโน h ก็คือ a n o t h เป็นชื่อของเราสองคนที่เหมือนกันที่เคยบอกไปในงานมั่นนะนะคะปโนสกับอโนไทยก็คือมีตัวอักษรเหมือนกัน5ตัวก็เลยเป็นที่มาของธีมงานวันนี้ค่ะาใาเจ้าาช่ค่ะก็คือยังดีใจที่โนตเองก็เหมือนให้โนลิมิตให้เนวาดทุกอย่างคืออยากทําให้มันออกมาเป็นเหมือนงานอาร์แล้วก็เป็นโลกอีกโลกนึงอะค่ะคือไม่ได้อยากทําให้เหมือนเป็นเวทีทั่วไป ก็คือรู้สึกว่าพอแบบเป็นงานวันสําคัญของพวกเราทั้งคู่ก็อยากจะได้ความที่แบบว่าสุดโต่งอะไรบางอย่างที่แบบว่าพวกเราทั้งสองคน,นมีอยู่ในตัวก็เลยคิดว่าถ้าไปแบบเรียบง่ายๆสีน้อยๆก็อาจจะไม่ใช่พวกเราสักเท่าไหร่เราคิดว่าทุกคนก็ expect แล้วก็คาดหวังอะไรที่มันแบบประหลาดประหลาดุดุจากพวกเราอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้มันออกมาจริงๆเกินฝันนะเกินที่เราคิดกันไว้ตอน,นอแรกน,น,น้ำตาไหลตอนมาเห็นเซตติ้งใช่เมื่อคือนเดินลงมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพตอนที่แบบ มันแคสเกจอะเราก็ว่ามันเจ๋งแล้วนะแต่พอมันเห็นของจริงแล้วก็ทำออกมาได้มันแบเกินเกิน,กนกว่าเออเกินกว่าที่เขาขายเอาไว้อะคือไม่ว่าจะเป็นไอตัวอโน่หรือตัวเค้กเองอะค่ะเราก็จะมีกิมมิคต่างๆคือเราก็ไม่ตัดเค้กเราจะสาดสีหรือตัวหมีข้างบนมันก็คือวาดขึ้นมาแล้วก็ปั้นมันขึ้นมาใช่คือแล้วด้วยทุกอย่างนี้ก็คือเกิดขึ้นจากคนที่เรารู้จักและคนที่เรารักหมดเลยอย่างเช่นแบบเนี้ยทีมจัด ๊อปเหล่านี้ก็แบบของทางกรุงชิงเนาะตัะ้งแ,แต่งานม่านแล้วเรารู้สึกแบบถูกใจพี่ๆเขามากเลยแล,แล้วก็โหไหนจะเป็นพี่เปิลอีกที่แบบเวดดิ้งคันเนอร์ของเราที่แบบว่าช่วยจัดทุกอย่างให้มันแบบลงตัวแล้วก็แบบเป็นไปได้เพราะว<อ>่าเอา<อ>ตอนแรกที่เริ่มจะจัดงานตั้งแต่ขอกันเมื่อ2ปีที่แล้วนึกไม่ออกว่าจะจัดงานออกมาสเกลขนาดนี้หรือว่ามีความบ้าบอขนาดน ได้ยังไงพี่ๆเขาก็เหมือนรับฟังแล้วก็ทําให้มันเกิดม,มาเ,น,เนความจริงและอีกอย่างก็คือที่น่ารักก็คือเราหนูเองก็ได้ชุดนี้มาจากมัน,นัสเหมือนเดิมนะคะก็คือถูกใจกันตั้งแต่ชุดไทยแล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดเดินเข้าอันนั้นก็สาคัญมากจากพี่อมบิษยาที่เป็นพี่สาวของเราสองคนชุดนั้นนะคะเน่ก็คือ ได้ร่วมทํากับเพชรในชุดแต่งงานตัวเองก็รู้สึกเหมือนแบบจะมีสักกี่คนที่ได้ลองประดับหรือได้ลงมืออะไรในชุดที่เป็นวันสาคัญของตัวเองก็ต้องขอบคุณพี่ออมมากๆที่แบบมอบของขวัญแล้วก็มอบโอกาสเนี่ยที่ได้แบบอุ้ยมาร่วมทํากับดิสยาเลยนะขย้อนที่ที่ะแบบว่าร้องไห้ล้าเคยคิดว่าอ้่าอยาเราจะต้องมาร้องไห้แบบงนแต่งก็ในงานแต่งคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะแต่ไอ้คืนเนี่ยไม่คิดว่าจะร้องไห้แค่เนี่ย หนนอนร้องไห้อะเออใช่เราไมต้องเห็นสภาพตอนที่เดินเข้าไปอะคือมันมันยังมันยังไม่ได้ครบแบบนี้มันยังเลอะเลอะเดออยู่นั่นแหละแต่แค่แบบเข้าไปแล้วแบบความรู้สึกแล้วเห็นคนตั้งใจด้วยเห็นทุกคนแบบขยันขันแข็งวางชงวางชาค่อยๆปาดนี่ใส่ดอกไม้มันรู้สึกแบบประทับใจไงมันรู้สึกว่ามันแบบโอ้ทุกคนแบบมาช่วยเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ยิ่งเนี่ยค่อยๆได้เมสเซจรู้ว่าใครกำลังจะมาเนี่ยว่าพี่ๆก็ค่อยๆ เรา้องรื่มใจกับพี่เพรทุกคนนะคะเห็นข่าวลงกันเยอะเลยหนูเลยแซวว่าเพื่อพี่ชอบของแปลกเนาะอย่างวันนี้มถึงันิแล้วเรายงตื่นเต้นหรืออะไรนะคะนนกงแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่นะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับอะยงตื่นเต้นกระสับกระส่ายแบบเอ้ยพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะทํายังไงเราจะเดินก mm ัน hmm> ยังไงอะไรอย่างเงี้ย้วยความที่แบบมันก็มีแบบหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำเน่อยากเห็นหน้าทุกคนตอนเห็นฉากข้างในตอนที่มันไลท์ติ้งทุกอย่างเสร็จ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกอเตอร์อยู่ด้วยกันนอนเยอะๆนะครับอย่างวันนี้งานจะมีความพิเศษอะไรบ้างประจรงงานอะไรเงี้ยเนว่ามันพิเศษถูกจุดไม่ว่าจะเป็นเพลเพลงเดินเข้าเพลงตัดเค้กมันก็จะมีเพลงที่โน้ตเหมือนแต่งแบบมีเนเป็นอินสไพรชั่นด้วยเพลงที่แบบสำหรับงานแต่งงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนๆศิลปินที่แบบมาช่วยร้องเพลงที่มาด้วยใจกันเลยจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบว่า แขกแต่ละคนที่ก็เดี๋ยวจะมีมาร้องเพลงในอร์ปา party ด้วยอะไรเงี้ยก็มีหลายจุดที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นไฮไลท์ของงานแล้วก็แน่นอนเค้กเนี่ยอย่างที่เน้เมื่อกี้กิืนไปมันก็จะมีการสาดสีแทนซึ่งผมก็ยังยัง,ย,ง,ย,งยังกังวลอยู่เหมือนกันน,น,นะว่าจบมาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีแจกคองด้วยนะครับสปอนเซอร์จากพีมากโกนะฮะสำหรับโ <c oughs> ยนด <คน S 2> อกไม้คน,คนสโสดสาวโสดเออใช่ตอนโยนดอกไม้ใครได้ไปก็จะมีได้ทองด้วยนะครับสรุปพี่พีใครสปอนเซอร์ครับ ะคิดว่ากม a นมันต้องไม่เหมือนใครแต่อยากเอาความเป็นเราใส่ลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะก็พิเศษหมดไม่ว่าจะชุดเตอรก์ก็น่ารักอีกอ่าใช่ได้ด<อ>สายด์แากพี่พอยมาช่วยทำก็โขนมากๆชุดเตอร์เสร็จกันแบบเมื่อคืนเลยพอถ่ายมาเราแต่งจแล้วอนนี้รเป็นไงบ,บ้างหลังนะแต่งจริงๆแล้วต้องแต่หลังมันเราก็ยังไม่ยังใช้ชิมเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้ค่อยค่อยว่ากัน ใช่คืองานงานเยอะมากเอาจริงๆคือช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้พอแบบงานแต่งเช้าเสร็จปุ๊บเนี่ยคิวแน่นกันทุกวันแทบจะไม่ได้เจอกันเลยโนดเขาบอกเขาเบรกเรคคอร์ดนะคะเขาแต่งเพลง15เพลงภายในเดือนเดียวแต่งในเดือนแต่งงานเขาไม่เคยแต่งเพลงเยอะเท่านี้มาก่อนใน1เดือนใช่แล้วผมก็มั่นใจว่าคนที่มางานส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาตามงานนี่ยไม่ใช่คนนอกจากแซ่ก็ยินดีจะมาแบบอย่าลืมงานผมนะ ยังไงนะครับต้องเสกภาพไปเลยหนึ่งตอนทุ่มเทมากทุ่เทมากครับช่วงนี้กระเป๋าตังค์แห้งมากต้องต้อง,องเล่งอินคัมเข้ามาครับตอนนี้เดี๋ยวเราช่วยนะแต่วา่างานแต่งหมดไปเยอะไหมครัหมดไปเยอะไหมเหรอครับก็นิดหนึ่งนะก็เยอะนะไม่ไม่ไโกหกแต่ว่าก็ก็รู้สึกอิ่มใจมากกว่ารู้สึกว่าคือด้วยความที่ผมกับเนยังไม่ใช่คนที่แบบจะซื้อแบบโอ้แบรนด์เนมของแพงๆหรือไปเที่ยวแบบเจ็ตเซ็ตนั่งเฟิร์สคลาสซื้อร รู<ด>หลา<ช>อะไรเง<ต>ี<ช>้ยแต่เรารู้<ช>สึกว่าถ้ากลับพวกงานอย่างเงี้ยเออเราสเปนได้เรารู้สึกมันมีคุณค่าทางจิตใจสําหรับพวกเราเราก็แบบว่าจร,จ,จริงๆอยากยกกลับบ้านเ้ี่ยเนี่ยอะไรแบบเนี้ยใช่ข้างในจะแบบมีพร็อพเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็วางแผนแล,ล้วอ่ะเดี๋ยวบ้านใหม่เราตรงนี้จะอยู่ตรงนี้หรือดอกไม้นี้จะไปอยู่สวนหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ถ้ามันเป็นไปได้ก็จะยกกลับไปหมดใช่ะมันเป็นผี่ีของเราใช่รูิวอ่ะนี่ยังไม่ได้มองแบบตั้งใจกันเองเลยนะตอนนี้ เพื่อนเจ้าสาวสามสิบค,คนครับเพื่อนเจ้าสาวสามสิบคนเพื่อนเนฟบินมาจากเมืองนอกเกือบยี่สิบคนเราก็แบบเนี่ยคือตอนแรกปกติงานแต่งก็จะมีฉากแบบเพื่อนเจ้าบ่าวฝั่งหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวฝั่งหนึ่งใช่ไหมยืนบนเวทีอันนี้ผมบอกเลย <Yeah. S 1> ถ้าจะเอาให้หมดอนะกต่อเวทีรอเลยถ้างั้นนะคือไม่พอจริงๆรวมกันหมดที่เกือบหกสิบคนก็เลยแบบเออแยกแยกกันอยู่แล้วกันอะไรอย่างนี้ส่วน ใช่ค่ะใช่ครับผมถ้าพูดขำๆได้ปะเพื่อนตอนเด็กคือแบบดูดไขมันแทบทั้งกลุ่มเพิ่มนะฮะล้อเล่นไม่หล่อเล่นไปสู้ไปสู้มาว่าคนไหนเพื่อนตอนเด็กเพื่อนตอนเด็กสองวอกกูสู้ดาราไม่ได้เนาะเออใช่ข้นี่คือเรื่าถ่ายที่จะมีเด็กที่สองที่เตรียมข้อคอมไปในเรียนบ้างก็เดี๋ยวคงต้องฝากไข่หลังจากนี้ค่ะใช่แค่นั้นเองอยากมีลูกสาวครับอยากมีลูกสาวชอบ ยังมีหนึ่งคนเท่านั้นอ่าใช่นี่เป็นลูกคนเดียวสรุปได้ลูกชายมีสองคนยุ่งไม่ได้เลยนะคะฮะอันนี้อย่งเลยค่ะยังไม่มีแพลนค่ะอ๋อเดี๋ยวมีไปอังกฤษค่ะแต่คุณแม่ไปด้วยแฟมิลี่ไปด้วยเรายังไม่เรียกว่าฮันนีมูนเป็นพรีฮันนีมูนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยฮันนีมูนจริงๆอีกทีนะครั ยั่งค่ะยังไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นสถานะอะไรถ้าเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขเติมเติมเต็มรอยยิ้มให้กันแค่นี้ก็พอเลยจริงค่เาขอาัสัญญาเราคำมั่นสัญญาคำมั่นสัญญาใช่แล้วอ,อ,อย่างน็อตก็สัญญาว่าจะดูแลเน่ให้ดีที่สุดตลอดไปแล้วก็นอกจากดูแลแล้วคงจะเป็นเรื่องของการ ซัพพอร์ตในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรร์ามรความคร้เอทีฟแล้วก็เส้นทางจะไปในอนาคตเพราะผมรู้สึกว่าที่แบบว่าแนเนี่ยที่เป็นแบบทั้งอาร์ติสเป็นทั้งแบบยูทูบด้วยแล้วก็มีอีกหลากหลายอาชีพมากๆเลยของเขาเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตมากๆในเส้นทางอาชีพเนี่ยแล้วผมก็พอที่จะซัพพอร์ตทุกอย่างที่เขาทําแล้วเขาชอบแล้วเขาก็รักก็จะรักสิ่งเหล่านั้นไปด้วยเช่นกัน สว่วนเนกก็จะสัญญาว่าจะทำให้น็อตหัวเราะแล้วก็ตล,ตลกตลอดไปแล้วก็จะร้องเพลงแกสโนว่าทุกเพลงเขาเครียดมาเยอะแล้วนะคะเราต้องเป็นชนิดสมัยใหม่เราสร้างรอยยิ้มนะคะแล้วเราจะไม่ทําให้เธอเครียดค่ะเหนื่อยนะคะจ้สาวดูอเลอร์ตลอดเวลาเสาวอะไรนะดูอเลอร์ตลอดเวลาเหนื่อยเธอเหนื่อยไหมว่าเราเหรอเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยบอกคนอ่ะ เป็นคนเครียดจริงๆคนเคียดเลอะนะเหนื่อยใช่เราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยแรงเลงเหลืออยู่